สวัสดีค่ะ ราศีสิงห์เกตมาแล้วค่ะ กับการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ท่านผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงโดยรวมกันเลยค่ะ ว่าเดือนพฤษภาคมนี้ราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง ลีโอของเราจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะเสียงจะแหบๆนิดนึงนะ เพราะว่าตอนที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดึกมากแล้ว แต่ว่าเราจะเร่งให้แบบทันต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ การดูดวงเป็นการดูดวงแบบ general reading การดูดวงแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ส่วนตน อย่าเอาไปเครียด อย่าเอาไปซีเรียส อย่าเอาไปอินมากนะคะ ถ้าพลังงานออกมาแล้วมันอาจจะไม่ค่อยดีไม่ตรงใจคุณ อย่าเก็บเอาไปคิด อย่าเอาไปใส่ใจ ลืมลืมมันไปก็ได้ เออ แต่แค่แบบเออ ถ้าคุณไม่ลืมคุณก็แบบ เฮ้ย เอาเก็บไว้เป็นข้อควรระวังไง เออ แต่อันไหนที่มันดีขอให้ให้เก็บมาใส่ใจ แล้วก็น้อมรับพลังงานดีๆที่จักรวาลจะมอบให้กับคุณ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจว่าเดือนพฤษภาคมนี้อะไรที่มันดีๆปังๆ คุณน้อมรับ แล้วมันกำลังมันก็จะเข้ามา ถ้าคุณคุณคิดว่าคุณจะได้อะคุณก็จะได้มันถ้าคุณไปมัวจมกับว่า เฮ้ย เดือนนี้ดวงฉันไม่โอเคเลย คุณก็จะไม่โอเคทั้งเดือน เออ จริงๆนะ มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ คิดยังไงทำยังไงได้อย่างนั้นค่ะ อันนี้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องจริงอยู่นะ โอเคค่ะ The High Priestess Queen of Cups อารมณ์โรแมนติกมากเลยค่ะ สิงห์ คุณ คุณ in love หรือเปล่าคะเนี่ย อิจฉา อิจฉาที่สุด โรแมนติกจังเลยอ่ะ The Magician The Hangman เงินก็มาจ้า Seven of Pentacles เลิศเลิศเลิศเอาซี่ออกมาอีก ออกมาอีก Nine of Pentacles วู้รวยอะไรขนาดนี้คะ ฮอตด้วย happy โรแมนติก มีความสุข คุณเพิ่งฮันนีมูนอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือยังไง โอ้ Five of Wands The Empress The Empress เข้ามาค่ะ มีโอกาสจะได้ข่าวดีนะเนี่ย ใครกำลังรอคอยข่าวดีบางอย่างอยู่ คุณกำลังจะสมหวังแล้วนะ ความสุขความสมหวังอุดมสมบูรณ์ abundance รอคุณอยู่ค่ะ King of Swords จะเห็นแบบน้องหมีภูหน่อยนึงนะ โอเคค่ะ ขอเปิดไพ่เสริมให้กับ สิงห์หน่อยค่ะ Angel จะบอกอะไรสิงห์คะ Angel ค่ะ เปิดทางให้สิงห์นิดนึง ไกด์นำทางให้สิงห์หน่อยค่ะ Yes อะไรก็ตามคือ yes ค่ะ คุณคิดอยู่ อะไรก็ตามคุณจะสมหวังค่ะ ก็แน่ละสิ ไพ่เธอดีขนาดเนี้ย พลังงานดีมากค่ะสิงห์ yes ค่ะ โอ้ย เลิศอะ เลิศเลิศเลิศใครอยู่สิงห์คะ เข้ามากดคอมเมนต์กดไลค์ให้หน่อยค่ะ เข้ามาน้อมรับพลังงาน Within the next few months อะไรที่คุณรออยู่คะ มันกำลังจะมาแล้วนะคะ อีกไม่กี่เดือนนี้เอง รออะไรอยู่ รออะไรอยู่จ๊ะ รอข่าวอะไรอยู่จ๊ะ รอเงินก็จะได้เงิน รองานก็จะได้งาน รอรักก็ ก็จะได้คำตอบ เออ เอาสิ Listen to your intuition เลิศค่ะ เดือนนี้คุณ เฮ้ย ปังอ่ะ เดือนนี้ขอให้คุณรับฟังเซนส์ รับฟัง intuition รับฟัง เสียงกระซิบจากข้างในของคุณอะ เดือนนี้ใช้สิ่งนี้นำทางเลยนะ มันเป็นเดือนของแบบ divine นี่มากๆ เออ แล้วก็เป็นเดือนที่แบบ เงินก็มา รักก็ดี งานก็ดี อาจจะมีเรื่องแบบที่ทำให้คุณแบบ วุ่นวุ่นนิดนึง แต่ก็เป็นแค่เรื่องแบบ ขัดข้องอุปกรณ์อะ เรื่องเด็กๆอะ เรื่อง เรื่อง เรื่องขี้หมาขี้ไก่อะ เออ อย่าไปคิดอะไรเยอะ เออ ที่จะ แต่คุณอะจัดการมันได้อยู่แล้ว อาจจะเป็นว่า เออ คุณอาจจะยุ่ง หรือคุณจะต้องเข้าไปจัดการอะไรกับบางอย่าง ที่คุณอาจจะยังไม่ค่อย คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจ เพราะความที่มันไม่ราบรื่นอะ ขอให้คุณเฉยๆซะก็ได้นะ จริงๆอะ เฉยๆซะ เงียบๆไป ไม่ต้องอะไรเยอะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองอะ เออ หรือไม่งั้นคุณก็แบบ เอามาเคลียร์เลย อะไรที่มันแบบ ติดขัดนักอะ ลองเรียกมาเคลียร์ ลอง ลองจัดการ ลองคุยดูนะ มันแก้ไขได้ด้วยการแบบเจรจา เจรจาต่อรองกันคุยกันได้ เออ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องดีๆกำลังจะรออยู่จ้า เธออย่าไปสนใจเรื่องขี้หมาขี้ไก่ เออ เอาเด้เอาเด้เอาเด้เอาเซ เอาเซสิง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงิน การงานความรักเจาะจงกันไปทีละเรื่องเลยนะคะ สำหรับเรื่องการงานประจำของราศี สิงห์ใช่ไหม ดูสิงห์อยู่ เออ เบลอไปแล้ว การงานประจำของชาวราศีสิงห์นะคะ อืม คุณอาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่ามันเป็นงานที่คุณอาจจะในในเดือนนี้นะ คุณอาจจะต้องใช้ความเป็น artist ความที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับงานที่จะต้องใช้ความครีเอทีฟในการที่จะทำงาน เดือนนี้จะเอนเอียงไปทางด้านของงานที่เป็นแบบ งานที่เป็นงานพาร์ทไทม์ งานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว งานอะไรก็ได้ที่มันเป็นงานที่ เออจะต้องอาศัยความเป็นแบบ specialist อะความ monopoly นิดนึงที่มันมีแต่คุณที่ทำได้อะ เออ แต่เดือนนี้คุณจะต้องใช้จินตนาการมากๆเลยค่ะ คุณจะต้องแบบ ใช้สิ่งนี้เยอะ อาจจะเข้าทำ presentation อาจจะเข้าไปทำงานที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆ ความงาม เออ อะไรประมาณเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับความสวยสวยงามๆ เออ เดือนนี้คุณจะไปทำสวยหรือเปล่านะ สิงห์ เออ มีเกณฑ์นะ ทำมาแล้วก็อาจจะปังนะ จะสวยกว่าเดิมก็ได้ เออ เกณฑ์รู้สึกแบบนั้น จริงๆ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องแบบ ก็หยุ่มก็หยิมติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่คุณจะผ่าน แต่คุณจะจัดการ คุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ เออ คุณอาจจะต้องแบบ อาจจะต้องรอคอย เกี่ยวกับการเงินอยู่ คุณหวังว่าคุณจะได้เงินนะคะ คุณก็จะได้เงินนะ มันมีโอกาสเกี่ยวกับการเงินเข้ามา คุณจะได้มี ได้มีโอกาสในการที่จะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาให้ผู้อื่นได้รับรู้อะ เออ ว่าคุณก็มีดี คุณทำได้ เป็นช่วงเวลานั้นจริงๆ แล้วก็จะมีคนให้การยอมรับคุณด้วย ชื่อเสียงความสำเร็จ โอกาสเข้ามาค่ะ เออ อาจจะมาแบบ ช้าๆหน่อย คุณต้องรอหน่อยนิดนึง แต่มันก็คือความมั่นคง คุณจะมีโอกาสนั้น ขอให้คุณรีบไขว่คว้ามัน เดือนนี้ให้ใช้ ความที่เป็นแบบสุนทรียภาพอะ ความศิลปะ ความแบบ creativity ความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการคุณจะบรรเจิดมากๆเลยอะ เออ คุณแบบให้ให้ให้แบบ ให้อินให้เซนส์อะ ให้ให้แรงบันดาลใจ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้จิตวิญญาณของคุณอะนำทางคุณไปนะ เดือนนี้คุณจะ artist มากจริงๆ แล้วแล้วมันจะ work มาก คุณทำอะไรที่ผ่านมา คุณทำมันได้สำเร็จ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเหมือนมันเหมือนว่าคุณเพิ่งเริ่มต้นอะไรบางอย่างมา ที่มันเป็นการงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ แต่ The Hangman เข้ามา คุณอาจจะต้องแบบกำลังรอคอยที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตบางอย่าง หรือว่ากำลังจะรอคอยโปรเจกต์อะไรบางอย่างอย่างเงี้ย ที่คุณจะที่คุณที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณจะได้อะไรเงี้ย แต่คุณที่คุณคิดว่าคุณจะได้มันไหม ก็คือคุณจะได้ แต่อาจจะต้องอาศัยการรอนิดนึง อาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้มันอาจจะต้องเคลียร์อะไรที่มันติดติดขัดขัดยุมหยิมยุมหยิมมาก่อน แต่ความสุขความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่ค่ะ คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับ หัวหน้า จะดีลกับหัวหน้าเยอะหน่อยที่เป็นผู้ชายนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ พูดตรงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะต้องมี energy ของการที่จะต้อง มันเป็น energy ของการที่จะต้องแบบพูดอะ present อะการแบบ นำเสนอผลงาน การใช้ความคิดเยอะนิดนึง อาจจะต้องแบบตัดสินใจบริหารจัดการอะไรกับงานบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันอันนี้ด้วยนะคะ ที่คุณจะต้องแบบเข้าไปเคลียร์เข้าไปบริหารให้มันดีขึ้น เข้าไปดูซิทำอะไร เออ คุณอาจจะต้องเป็น คนที่จะต้อง present คุณอาจจะต้องเป็นคนที่แบบ เสนอไอเดียเนี้ยแล้วคุณจะทำมันได้ดี เพราะว่ามันเป็นงานที่เกี่ยวกับไอเดียบรรเจิดมากๆเดือนเนี้ย อะไรที่คุณรอคอยอยู่ค่ะ คุณรอหน่อยนะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี้ย คุณจะได้มันอีกไม่นานนี้นะคะ จริงๆ มันมัน yes แล้วอะขอให้คุณเชื่อใน sense ของตัวเองนะคะ สำหรับคนที่รอคอยงานอยู่ เมื่อกี้งานประจำไปแล้วเนอะคนที่รอคอยงานอยู่ คุณก็มีคุณก็มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะมีโอกาสที่คุณจะได้งาน แต่อาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือน คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานนะคะแต่ขออาจจะอาจจะแบบมีติดติดขัดขัดบ้างนะคะ เขาอาจจะแบบรอคอยโทรศัพท์มา เขายังไม่โทรมาสักทีคุณอาจจะเกิดความ ว้าวุ่นใจอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อกลับมานะ แต่อาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนรอหน่อยค่ะ ถ้าไม่ช่วงปลายปลายเดือนก็คือแบบไม่ไม่อีกกี่เดือนข้างหน้าเนี้ย ไม่เกินเดือนสองเดือนอ่ะ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของของการ การการงานที่คุณจะได้รับงานใหม่ โอกาสใหม่ ๆ ความหวัง การเงินความสุขมันกำลังจะเข้ามาค่ะ อุ้ยสับผิดอัน <laughs> อันนี้อันนี้ ไหนขอดูสำหรับคนที่กำลังรอคอยงานอยู่เราเกณฑ์ว่าคุณ สุดท้ายเราจะได้งานไหมคะ จะมีข่าวดีเข้ามาไหม เออ รอรอเราได้ไหม แต่เกณฑ์ว่าได้นะจริงๆ ขอความชัวร์ได้ค่ะ ได้แน่นอนขอให้คุณรอนิดนึง ข่าวดีกำลังจะมาหาคุณค่ะ การงานที่เป็นโอกาสที่ดีกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ โชคดีมากๆเลยสิงห์ โอเค ต่อมาในเรื่องของความรัก คุณ happy สุดๆอะฮันนีมูนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ช่วงเวลาของการฮันนีมูนคุณ in love มากๆอะ อีดได้อีดได้ ไปหากันจากไหนเนี่ย อิจฉามากเลยอะเออ คือคนที่มีคู่แล้วคือแบบดีมากๆเลยค่ะ จริงๆ แต่อาจจะแบบว่า มีเรื่องที่จะต้องแบบว่าติดๆขัดๆแบบคุยกันก็หยุ่มก็หยิม ทะเลาะกันไม่เขาไม่ได้เรียกว่าทะเลาะอาจจะมีแบบจิกกัดกันเบาๆนู่นนี่นั่นแบบเป็นเรื่องที่แบบหงุดหงิดเออ แต่ว่า เคลียร์ได้นิดๆหน่อยๆเออ ขอให้คุณแบบว่า ขอให้คุณรู้ไปเลยว่าเป็นเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆจิบจอยจิบจอยเออสำหรับคนที่แบบ งอนๆกันอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่คุยกันอย่างเงี้ย เออ ก็แบบ ดีกันได้แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างมันมัน abundance อะคุณจะมีความสุขอะจริงๆแล้วครอบครัวของคุณคู่ครองมีความสุขมากๆเลย แต่อาจแต่ในสำหรับบางคนอาจจะมีงอนๆกันเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องอะแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากมาย สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดคนที่กำลังรอคอยใครบางคนอยู่นะคะ มีเกณฑ์นะที่จะมีเข้ามา คนที่กำลังรอคอย ใครสักคนที่จะเข้ามาหาคุณ อีไปนี่แหละ ขอดูคนโสดนะคะ แต่เกคิดว่ามันเขากำลังจะมาแล้วนะ แต่อาจจะช้าหน่อย เออ within the next few months อะไรเงี้ย หรือไม่งั้นก็แบบ ถ้าจะมาเดือนนี้ก็แบบปลายปลายเดือนเลยอะหรือไม่ก็คือแบบเดือนหน้าอะไรเงี้ย แต่จริงๆอะส่วนมากเลยคนมีคู่มีครอบครัวเดือนเนี้ย คุณแบบโรแมนติกมากๆเลยนะ คุณ in love มากๆเลยอะเออ ย้อนไปอีกหน่อย แล้วก็แบบมีเกณฑ์ที่คุณจะแบบ มีบุตรนะคะ ถ้าอยากได้น้องอยู่ในช่วงของฮันนีมูนอย่างเงี้ย กลับมาไปสองกับสามอะไรเงี้ย เออ แซวแซวแซว ขอพลังงานคนโสดหน่อยค่ะ คนโสดสนิท ที่กำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ไม่ใช่รอคอยอะไรบางอย่างหรอก รอผู้ชายที่ดีเหมาะสมควรค่ากับคุณอย่างเงี้ย เขาจะมาไหม มาช้าจังเลยนะ อยากให้มาเดือนนี้ใช่ไหม The Tower The Emperor The Judgment เอาละค่ะ ขออะไรที่คุณรออยู่ เดี๋ยวคุณจะได้รู้อะไรบางอย่างแบบปุบปับฉับพลัน ปุบปับฉับพลันคุณจะได้รู้อะไรบางอย่าง การรอคอยมาถึงที่จุดที่สุดแล้ว คนที่แบบกำลังอยากรู้อะไรบางอย่าง คุณกำลังจะได้รับรู้เกี่ยวกับผู้ชายคนนั้น คุณอาจจะดิวกับพลังงานกับผู้ชายบางคนที่ค่อนข้างที่จะแบบอีโก้สูงนิดนึง หรือไม่งั้นกับอาจจะเป็นผู้ชายที่แบบต่างต่างชาติต่างภาษา เออ หรือไม่งั้นก็คือแบบ หน้าแก่กว่าอายุเยอะกว่าคุณ เออ ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้รู้อะไรบางอย่างแบบปุบปับฉับพลันอ่ะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามา สำหรับคนที่ เอ่อโสดนะคะ และกำลังรอคอยบางอย่างอยู่ โอเค แต่โดยรวมแล้วว่าสำหรับในเดือนนี้ของราศี ราศีสิงห์เนาะ ปังมากเลยค่ะ จริงๆ โดยเฉพาะในเรื่องของ ความรัก โรแมนติก ดีเลิศ การเงินก็ดี ทำอะไรก็ทำอะไรก็แบบเป็นเงินงอกเงยออกมา รอคอยเงินอยู่คุณจะได้เงิน รอคอยรอคอยงานอยู่คุณจะได้งาน คนที่รอคอยความรักอยู่หรือว่าคุณ ทะเลาะอะไรกันที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเขาเขาเขายุ่งอยู่แหละ มันจะมีโอกาสที่มันจะกลับมาคืนดีกัน เออ คนโสดก็มีสิทธิ์ที่จะได้พบเจอ กับคนที่ เอ่อเป็นต่างชาติ หรือว่าอายุเยอะมากกว่าคุณ หรือว่าคนที่มีแล้วก็นิสัยจะเป็นคนที่แบบอีโก้สูงนิดนึง จะมาให้คำตอบอะไรบางอย่าง คุณจะรู้เรื่องนี้แบบเซอร์ไพรส์ปุบปับฉับพลันนิดนึง คุณจะได้ข่าวบางอย่างนะคะ โห ราศีนี้ก็ปังไม่ไหวนะสำหรับราศีสิงห์ ขอให้โชคดีนะคะ ราศีสิงห์